อยากตัดต่อทำคอนเทนต์ให้แตกต่างเริ่มต้นยังไงดี ถ้าคุณอยากจะทำคอนเทนต์ให้แตกต่างไม่เหมือนใคร แล้วก็หาสไตล์ของตัวเองให้เจอสักที สิ่งที่คิวจะแนะนำก่อนคือคุณต้องเสพให้เป็น คุณต้องแกะคอนเทนต์ให้เป็น ก็คือไปไล่ดูมาเลยว่าในตลาดเขาทำอะไรอยู่ เขาทำคลิปยังไงทำคอนเทนต์ยังไงในเรื่องที่คุณทำนะ อย่างเช่นของคิวเนี่ยคิวทำเรื่องสอนตัดต่อใช่ไหมแน่นอนคิวก็ต้องไปดูอยู่แล้ว ต้องไปไล่ดูอยู่แล้ว เอ้ยเขาทำยังไง ไปถึงไหนกันแล้ว คอนเทนต์เขาสอนอะไรประมาณไหน อย่างเงี้ย คิวแค่ไปดูเฉยๆ ไม่ได้ก๊อปปี้ฟังดีๆ และคิวก็ไปเสพมาให้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ภาพหรือวิดีโอหรืออะไรก็ตาม คิวไปตามแกะไปตามดูให้หมดเลย แล้วจากนั้นคิวค่อยมานั่งสรุปทบทวนกับตัวเอง มานั่งตกผลึก แล้วก็มาหาสไตล์การตัดต่อของตัวเองให้เจอสักที หาสไตล์การทำคอนเทนต์ของตัวเองให้เจอ สิ่งสำคัญเลยนะคือ คุณต้องแกะให้ลึกนะว่าแบบหน้าตาของคลิปจะออกมาเป็นยังไงใส่เอฟเฟกต์ประมาณไหน แล้วจะตัดต่อมาเป็นยังไงอย่างเงี้ย คือคุณต้องฝึกนะ คุณต้องฝึกในการแกะนะ ต้องเอาไปลงมือทำด้วยนะครับ เวลาคิวจะตัดต่อง่ายๆเลยคุณ ตัดต่อคลิปก็คิวก็ตัดต่อใน CapCut ตัดต่อภาพคิวก็ตัดต่อใน Canva เนี่ยคิวก็เอาสิ่งที่คิวไปเสพหรือไปเรียนรู้เพิ่มเติมมาด้วย ไปแกะมาด้วยอย่างเงี้ย มาเริ่มลงมือทำเลย เท่านี้คุณก็สามารถตัดต่อทำคอนเทนต์ให้แตกต่างไม่เหมือนใครได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญนะ ใส่ความเป็นตัวคุณลงไปด้วยนะ ใส่ความแบบเป็นจริตเป็นอะไรของเราลงไปด้วย เป็น signature ของเราลงไปด้วย แต่ต้องฝึกทำบ่อยๆ คุณจะเริ่มหา signature ของตัวเองเจอว่าคุณควรจะเติมอะไรลงไปสำหรับคิวคิวก็ทำมาเยอะเหมือนกันกว่าที่คิวจะเริ่มหาสไตล์ของตัวเองเจอว่าคิวต้องทำคลิปแบบไหนคิวควรตัดต่อภาพยังไงนะครับ กว่าจะเจอมันก็ต้องค่อยๆฝึกทำไปเรื่อยๆ ขอเป็นกำลังใจให้ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะหาสไตล์คอนเทนต์ของตัวเองให้เจอ อยากจะเรียนรู้ในการตัดต่อคลิปตัดต่อภาพ และเจาะลึกในการตัดต่อนะครับ คุณมาเจอกับคิวได้ในคอร์ส private coaching หรือว่าสอนตัดต่อแบบส่วนตัว และคิวจะเจาะลึกในเรื่องการตัดต่อการทำคอนเทนต์ให้เหมาะกับธุรกิจของคุณจริงๆ ช่วยแก้ปัญหากับคุณได้ตรงจุดจริงๆนะครับ ยังไงใครที่สนใจสามารถติดต่อคิวมาได้ที่ Line @krukiw ข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ